สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรานะครับ ผมขวัญ Gazzy วันนี้เรามีรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่เราได้ทำการติดตั้งช่วงล่างไปนะครับ ก็คือตัว Haval H หก ตัวนี้มีการติดตั้งโช้ครุ่นไหนอะไรไปยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ รถที่เราจะให้ท่านได้รับชมวันนี้เป็น Haval นะครับ H หก นะครับ เข้ามาติดตั้งชุดช่วงล่าง Profender FITZ ด้านหน้าก็จะเป็นโช้คแบบปรับระดับได้ สิบหก ระดับ ก็จะเป็นปรับฝั่ง rebound คันนี้เราทำเป็นความสูงเดิมนะครับ โช้คหลังตัวปรับระดับจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นปรับที่แกนทั้งหมด ถ้าปรับที่แกนทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการปรับฝั่ง rebound ด้านหลังก็จะมีตัวสปริงมาพร้อมนะครับ ปรับความสูงต่ำได้ ด้านหน้าเราจะปรับที่แกนโช้คด้านบนนะครับ จะนับยังไงอ่านิดนึงให้ดูวิธีการนับนะครับ ปิดสุดนับเป็นหนึ่งคลายออก สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้ปรับได้ สิบหก ระดับ เพราะฉะนั้นเราจะปรับไว้ที่ แปด ระดับ ซึ่งเป็นค่ากลางก่อน ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้ให้การปิดไว้ก่อน แล้วเริ่มเปิดใหม่ ปิดสุดนะครับ เป็นหนึ่ง บิดมา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหลังวิธีการปรับก็เหมือนเหมือนกันนะครับ มีตัวเลขบอก มีลูกศรบอก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะออกไปทดสอบกันนะครับ หลังจากการติดตั้งแล้ว ตัวนี้เป็นโช้คที่มาพร้อมสปริงทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ปรับความแข็งอ่อนในฝั่ง rebound ได้ถึง สิบหก ระดับ ตอนนี้ที่เราบังคับกันอยู่ ผมปรับความแข็งอ่อนไว้ที่ค่ากลาง ก็คืออยู่ที่เบอร์ แปด ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ feeling เป็นยังไงสำหรับผมส่วนตัว ผมรู้สึกว่ามัน firm ขึ้น ให้ความมั่นใจในการขับขี่ทุกย่านความเร็ว ตอนช่วงขับช้าๆ ช่วง low speed เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บรอยต่อถนนหรือหลุมเล็กๆต่างๆได้ดีนะครับ ช่วงที่เราขับความเร็วสูงๆ ก็แน่นขึ้นอาการโคลงอาการย้วยหายไปเลยทำให้มีความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้น การเดินทางไกลถ้าเราได้ช่วงล่างดีๆแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าอาการล้าอาการเหนื่อยหายไปเยอะครับ ต้องลองดูนะครับสำหรับตัวช่วงล่างของ Profender ที่ผมแนะนำทั้งหมดก็มีครอบคลุมในรถหลายๆรุ่นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ รถมอเตอร์ไซค์รถ พี พี วี รถ เอส ยู วี ต่างๆ อันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังกันนะครับว่าติดตั้งไปแล้วขับเป็นยังไงบ้าง วันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปเรามาตลอดนะครับ สวัสดีครับ